อืม เรื่องสวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้กะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ นี่พ่อบ้านไงพากินปลาเผา กับ ตำปูปลาร้ากับตำแตงนะครับพี่น้อง มาเด้อครับมากินนำกันครับ กินอีกแล้วนะพี่น้องมื้อนี้ หาเวลากิน <laughs> ช่วงนี้แหละ หลานมาอยู่แล้วหลานไปอยู่ กลับไปแล้วไปอยู่นำแม่เขาแล้วครับ ได้เวลาแล้ว มามาพี่น้องมา บ่มีเวลาถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง อู้ย่างครับกด ย่างคักมันเลย นั่น
แซ่บอีกแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ปลาเผาจ้าพี่น้องตับบักแตงเผ็ดๆจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีกแล้วจ้า
นั่นไหนก็แซ่บจังนั้นแหละพี่น้อง มาพากันมาเฮ็ดกินล่ะ บ่มีคลิป
น้ำจิ้ม อืมตับบักแตงนะ สดน้ำกันเด้อ อืม แบบ
โอ้
สดมาแซ่บต้องใส่มือ
จมชื่อข้าวเหนียวพี่น้องติดมือ
อืม
ข้าวเหนียวติดมือ
มันก็เหนียวไหมบ่
กินยากต้องใช้ข้าวเหนียวใหม่ บ่ได้ซื้อกล่องบ่ได้ใส่กล่องเนาะ ลืม กล่องที่ละซื้อมา ไม่ได้ตำเองเลยพี่น้องว่าไปซื้อ
มันมีเวลาจ้ะ
ผมมีเวลาผมมีเวลาตำเลย เอาไปซื้อเอา ปลากันให้ลูกซื้อมาให้ ตอนมารับร้านนะครับ ตอนนี้ก็เงียบเหงา
มันเสียงแง่ๆแล้วจ้ะ
อยู่ อืมไม่ไม่ได้ร้องเพลงจ้างให้ฟังหรอก น่าเจอกันกับปีใหม่พุ่นละ จะมาอยู่น้ำบางหันโอ้ย เด็กนอนกอดได้นั่นก็มีแห้งเลยพี่น้องอยู่กับหลาน ตบตูดนอนก่อนที่นอนต้องตบตูดก่อน แป๊บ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 นอนหลับ เวลาเขาไปแล้วกินฮอดไว้ให้เนี่ย เพิ่งเดือนได้สี่มื้อ
ปีใหม่ก็สองเดือนพอดีนะ
อืม ปีใหม่ก็สอง มันแห้งปวดมันเลยติดกับมัน เนี่ย
ไม่หรอก
ก็มากินกับอะไร กินกับเก็ดแต่แซ่บพี่น้อง บางคนช่วง ต้มปลาเขาเก็ดเก็ดง่ายๆครับเขาจะไปทอดกิน เก็ดปลา ทอดกินก็แซ่บเลย เป็นยังไงแน่นอทางบ้าน
เป็นเกี่ยวข่าวกันแล้ว
อืม
ไปแล้วแล้วเนาะ
เอฟซีทุกคนทุกคนก็ ไม่จะได้กินข้าวไหม้กันแล้วเนาะ โอ้เหนียวเว้ย นี่โคกละสี่สิบบาท หรือว่าห้าสิบบ่อันนี้จังค่อยห้าสิบ ตำแตงสี่สิบ
เวลาอยู่
อืม
หรือหอตำ ตำหอยด้วย มองลูกอยู่เนาะ ห้าสิบบาทเนาะอุ้ยตำหอย คุณจานพี่น้องห้าสิบบาท แซ่บพร้อมจ้ะ
อยู่กันจังซี่ล่ะพี่น้องอยู่กันสองคน เจ้านายมันก็อยู่อีกบ้านหลังนึง พ่อบ้านแม่บ้านก็อยู่อีกหลังนึง เพิ่นยกให้แล้วบ้านหลังนี้หลังนี้ ยกให้นอนแล้ว
บอกคือเนาะ
หาบ่ได้เลยเจ้านายพี่น้องเจ้านายแบบนี้ดี มันดีที่ว่าดีครับ นึกว่ามันคือนี่ หนังในละครบ่แม่นเลยพี่น้อง เพิ่นเป็นกันเองนะ พวกผมก็เรียกเพิ่นน้องสินะ หายากเจ้านายแบบนี้
สวยหล่อใจดีค่ะ ตาก็จะปลูกผักทาแล้วเนาะ
อืมน่าจะปลูกละ
ผักชีปลูกผักต้นหอมปลูก
ผมถามเป็นโทรไปถามฟัง
ปลูกไอ้ผักเนี่ยค่ะ แล้วมาปลูกอ่ะ
โทรไปทีไรก็บอกไม่รู้ ลูกชายก็เลยพี่น้อง ตาปลูกผักยังไม่รู้ ขนาดอยู่ใกล้ๆอยู่บ้านเดียวกันนะ
ไม่สนใจ
ลูกชายข่อยก็มานั่งเป่าอยู่นี่ อะไรลูก ลูกติด กินไม่ได้ลูกเผ็ด กินไม่ได้ไม่ใช่ของเอง ขนาดคนยังเผ็ดเลย มากินกับ หนังกับเกล็ดมันพี่น้องมันแซ่บ
จะกินผักสะเดานะ
อืม
ผักสะเดาปนอีกปู
ไปกับบ้านปีใหม่หาคนนี้ไปปลูกมาพี่น้อง ไปปีที่แล้วก็ว่าจะไปก้นก็ ถ้า ลูกๆหลานๆ
ไปกินมากกับเผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย
เผ็ดแล้วเนาะ บอกว่าสร้างเผ็ดเนาะ
สั่งเผ็ดเผ็ดแล้วสิ
ว่าบ่ได้ว่าเผ็ดเด้อ
บอกเขาทำให้เผ็ด
อืม โอ้ย ขออนุญาตเลยพี่น้องเด้อ เขาติดมือ เพราะว่าเขาติดมือ ลูกผมแม่นดีบ่พี่น้อง <laughs> แต่ติดมือเอามือเอาแต่ลูกผมยังบ่ติดบ่แม่นเนาะ
โอ้มันจะกระโปงมันบ่แม่นดอก
อืม
จะเลิกงานกันแล้ว
อืม เจ้าก็พากันเลือกละเป็นจังซี่แหละพี่น้องแต่ละคน แต่ละคนเฮ็ดงานบ่คือกัน
ถ้าอยู่ห้าวันต้องนั่งรถเนาะ
อืม
ถ้าก็อยู่ในบ้านถ้าก็ เรื่องๆหาแนวกินจ้ะเนาะ ผักอยู่นี่นอนอยู่นี่เบิด ทุกอย่าง
แต่ก่อนเนี่ยผมก็จังซี่ล่ะใช้ชีวิตนำรถ ไปหม้องนั้นหม้องนี้ฮอดชลบุรีฮอดนั่น
เจ้าสิ
ตื่นแต่เช้า
อยู่สี่ตีห้าเลย
ไปใช้งานก่อสร้าง ไปซุหม้อง
ใคร ใครอยู่น้องมันใจดีเขาเอิญมาอยู่นำเนาะ
ใจดีเด้
เมื่อกี้ก็
เที่ยวไปหากันเพิ่นเลยให้มาอยู่นำกัน
เมื่อกี้กับพี่ใหม่อ่ะอยู่ผู้เดียวแต่พี่น้อง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวบัดนี้ น้องเพิ่นก็เลยเอิ้น ไอเลมาอยู่นำจ้ะ
บ่อยากให้เที่ยวมาหากัน อยากมาร่วมกันเลย นี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมามัน อยู่นำเพิ่นได้จักปีแล้ว น้องสี่เนาะ สี่ปีแล้ว
พ่อสี่ปีแม่ แม่สิบสองแล้วนะน่าจะสิบสองปีจ้ะพี่น้อง
เพราะว่าเฮ็ดงานนำป๋าน้อยก็สองปีเห็นบ่
ไม่เข้าสิบสองปี
เฮ็ดงาน
อายุตั้งแต่อายุ อายุสามสิบสามปีมาพี่น้องพี่ใหม่อยู่น้ำนองแต่พี่ใหม่อายุสามสิบสามปี
เดี๋ยวนี้จนผมงอกแล้วพี่น้อง <laughs> ผมเปลี่ยนสีแล้ว
มาอยู่กับน้องแต่อายุสามสิบสาม มาตอนนี้ก็ ที่เขาสี่สิบหกเลยจ้ะพี่น้อง อย่างสี่สิบหกปีจ้ะ
เด็กปัวเด็กหน่อยดิพี่น้อง
ใส่ใส่เบิ้งเบิ้งงานได้หน่อยดีบ่
เมียพาเฒ่าเลยเฒ่านำพี่น้องเอ้ย ผมก็งอกนำแล้ว
เราบาปหลายเนาะ
สิหลายคนเฮาพี่น้องเอ้ย กับกาลเวลาเนาะ กับมีแก่มีเฒ่าธรรมดา มีผู้ใดบ่เฒ่า
ตัดต้นไม้แล้วโล่งเนาะ
อืม
มาตัวเอง มันโล่งมันสบายตา
จดเอาขึ้นพี่น้อง ยามว่างๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพากันกินข้าว ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ลงคลิปได้แต่ละมื้อ ช่วงหลานอยู่มันบ่ได้ลงคลิปอะ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสดอกพี่น้อง บ่ได้ไปหาเล่นหาเที่ยวบ่มักบ่มักเที่ยวมักเล่นนะพี่น้อง
เคมีเข้ากันค่ะพี่น้องบางคนก็บ่มักเที่ยว แต่คนมักเที่ยวคนหนึ่งคนหนึ่งบ่มักเที่ยวเนาะ ไปอยู่นำกันบ่ได้
อืมปูปลาร้ากินบ่ได้เค็มเจ้าคือว่าดองแบบนั่นบ่เนาะ
เป็นปูเค็มไงมันปูจืดถ้าปูจืดมันจะเค็มมันจะบ่เค็ม
อันนี้บ่แม่นปูบ้านเฮาเด้
อืมแม่น
มันสิมีขนอยู่ขาจังซี้เนาะปูอิหยัง
นั่งกินไปฟังเสียงนกจิบจิบจับจับไปเนาะ
คุยอิหยังกันบุ
เนี่ยอาหารแบบนี้แหละบ่เบื่อแล้วพี่น้องเนาะกินได้ตลอดจ้ะ
อาหารหลักของคนอีสานพี่น้องตำบักหุ่ง
กินบ่เบื่อได้ทุกวัน
ตำบักหุ่งลาบเนื้อก้อยเนื้อเบิ่งกับปีใหม่ตามันสิหาปลามาไว้ให้เพียงขังไว้ท่าเด้อพี่น้องพ่อเฒ่าพ่อตาพ่อเฒ่าเพิ่นขังไว้ท่ารถ
ตะกี้มีสระเนาะสระอยู่หลังบ้านเนาะตอนนี้บ่มีแล้ว
อืม อืม
ถมเบิดเลยจ้ะพี่น้อง
แต่สิไปขุดใหม่พุ่นน่ะหน้าตรงไว้เกียรไร่พุ่นแหละไว้น่าจะไทยมากว่ะไทยขึ้นมาเรื่องมีเวลาบ่มีเงินดอกพี่น้องกินไปกินมาก็เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีตอนเอาพริก
นี่ขนาดไม่ได้สั่งเผ็ดเนาะไม่สั่งเผ็ดที่สั่งไป
ปลาบ่มันวะ ปลามันเนื้อมันจะบ่แห้งกว่านี้
มันเป็นน้ำหนาหนาวป่ะ หน้าหนาวบ่เกี่ยวบ่
อืมเอามาแช่ตู้เย็นไปนะ ถ้าเอามากก็สด มันค่อยสินั่น
เอามาเลยปิ้งเลยเนาะ
อืม
อันนี้เราใส่ตู้เย็นไป มาสดๆปุ๊บมาย่างเลยมันสิแบบมันมันนุ่มๆ กินช้อนบ่แซ่บแม่พี่น้องต้องกินมือจ้ะ
ครับสามห่อ ก็กินข้าวแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงห้าโมงแล้ว
เริ่มมืดแล้วเด้เนาะ
อืม
ห้าโมงนี่เริ่มมืดแล้วเบิ่ง
เอาหน้าหนาวจังซี่ เอาหน้าหนาวจังซี่
มืดไว
ค่ำเร็ว บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้อง หนาวไปครับ
น่าจะอากาศส่ำกันมั้งเพราะว่ามีอยู่สองสามมื้อที่ว่า หนาวแรงเนาะตอนนั้นน่ะ หนาวแบบว่า
หนาว
หนาวอีหลีน่ะ แล้วก็เช้าจ้ะตอนนี้ก็เย็นๆอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่ได้หนาวคือตอนนั้นน่ะ
เที่ยว อืม เที่ยวหนาวเที่ยวร้อนเนาะเป็นจั่งใดโลกซุมื้อ เปลี่ยนแปลงเยอะ
ถ้าเบิ่งกลับบ้าน ปีใหม่ สิหนาวบ่
หนาวก็ หนาวกลางคืนนั่นแหละเย็นๆ ตกกลางวันมาก็ร้อน
อืม
โอ้อิ่ม
ใส่เดียวอิ่มเลยจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายแล้ว
นี่ก็ลาเพียบลาน้องไป โอ้อิ่มพี่น้องเอ้ย เขากินข้าวกินข้าวแลง วันนี้เลยมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้กินน้ำนะครับ ผมจะแซ่บน้ำกันมื้อนี้ มื้อนี้ก็พ่อบ้านดารา Channel ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามา กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านดารา Channel เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อ่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งครับ